สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูก็พาทุกคนมาชมน้องนกกระเต็นเช่นเดิมเนาะนะคะ ทุกคน น้องกระเต็นตัวนี้นะคะ ก็จะลำตัวสีส้มอ่อนนะคะ มีปากและเท้าสีส้มเข้มเนาะนะคะ แล้วก็ช่วงหัวจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ มีปีกสีฟ้าสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน น้องก็สีสดใสมากเลยค่ะตัวนี้เนาะนะคะ นกกระเต็นเป็นนกที่กินปลานะคะ ความเร็วของเขาก็จะเร็วมากนะคะ ในการจับปลาค่ะทุกคน น้องเขาชอบเกาะอยู่บนกิ่งไม้แล้วก็จดจ้องลงไปที่ผืนน้ำเนาะนะคะ แล้วก็นั่งย้อนแสงตะวันเนาะนะคะ เพื่อไม่ให้ปลามองเห็นตัวเขานั่นเองเนาะนะคะ พอได้จังหวะเขาก็จะดิ่งลงไปจับปลานั่นเองนะคะ ทุกคน หนูก็นั่งถ่ายอยู่นานนะคะ ก็อยากได้ภาพบรรยากาศตอนที่น้องเขาจับปลามาให้เพื่อนๆชมเนาะนะคะ แต่ก็ถ่ายไม่ทันทุกทีค่ะทุกคน เพราะน้องเขาเร็วมากนะคะ ด้วยที่ว่าน้องเขาจับปลาเก่งนะคะ เขาก็เลยมีชื่อว่า kingfish เนาะนะคะ ก็เป็นราชาแห่งการจับปลาที่เก่งที่สุดเนาะนะคะ นอกจากจับปลาเก่งแล้วน้องเขาก็ยังมีเสียงที่ไพเราะมากๆเลยนะคะ เวลาเขาร้องเสียงเพราะมากๆเลยจ้า เราก็มาชมความน่ารักนะคะ ของน้องเขาต่อเลยจ้าทุกคน น้องเขามาคอยจับปลานะคะ สวยมากเลยทุกคน
我对对，好不好？好肚子哦，是不是啊？那不都饿了吗？你对你们饿了吗？是不是啊？